สวัสดีจ้า พัดไปเองมื้อนี้ไปไสมื้อนี้มาหา กินข้าวบ้านเอื้อกับอ้ายอีกแล้วจ้าหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปนานเด้อตอนแรกว่าจะไปทำ คลิปกินขนมจีน ท่ามกลางหิมะแต่ว่าโอ้ย ไม่ไหวจ้าติดลบยี่สิบไปไม่ไหวจะตุยก่อนแต่ก็เป็นอะไรที่ท้าทายดีแต่ว่าเราจะไม่ไปนะเราจะไม่เสี่ยงนะทุกคนเด้อถ้าเป็นอะไรขึ้นมามันลำบากนะจ๊ะแล้วก็กินอยู่ในห้องพี่พรเหมือนเดิมจะให้ดูบรรยากาศรอบๆแทนแขก คนเดิม นี่เป็นหอย นี่ลูกชิ้นปลา เส้นยังไม่มานะคะแต่ว่าเราจะกินก่อน อันนี้ขนมจีนกับ ส้มตำ มีหอยแล้วก็มีผัก แล้วก็มีเครื่องดื่มเล็กน้อยนะคะเซ็นเซอร์ไว้เด็กๆห้ามดูนี่ อันนี้เป็นน้ำยาขนมจีนตีนไก่จ้าคือทางแบบลำบากมากในการเดินมาหรือ แต่ว่าเราก็มาได้ค่ะเพราะใจเรารักมากอันนี้เป็นบรรยากาศในห้องพี่พรแคบๆแต่เราอยู่กันได้นะจ๊ะ นี่เราจะกินให้ทุกคนคนดูเด้อ ว่าเป็นจะใดคลิปนี้มาไม่เยอะทุกคนมาสั้นๆหนาวมาก เดี๋ยวเราจะ เอานี้จิ้มกับส้มตำ ส้มตำจานใหญ่ๆ อืม อืม อร่อยนะทุกคนมาเด้อ อืม มาเด้อมาเด้อ บรรยากาศ เลิศมาก เดี๋ยวจะพาไปข้างนอก ไปเบิ่งว่า มันสุดขนาดไหน ไม่รู้อยู่ในตู้เย็นนานแล้วนี่จะพาดู บรรยากาศโดยรอบตอนแรกว่าจะมาทำ คือมันหนาวมากทุกคนลบยี่สิบหิมะตกสองวันสามวันซ้อนแล้วอ่ะนึกว่าอยู่ฟินแลนด์ไม่ใช่เด้อ นี่ เราจะมากินขนมจีนท่ามกลางหิมะ กินไม่ไหวทุกคนหนาวมากคือหิมะตกหนามากดูดิ หืม เราจะลองกินนะแบบจะทำ challenge แต่ว่ามันทำไม่ไหวทุกคนหนาวมากนี่ ว้า ขนมจีนท่ามกลางหิมะ หืม แซ่บมากแซ่บมากเดี๋ยวเราจะลองกินดูดีไหมทุกคน ลองดูเนาะ คงจะแซ่บน่าดูอ่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วจ้าขนมจีนท่ามกลางหิมะเด้อวันนี้ จะลองดูสิว่าเราจะกินได้ไหม นี่ <laughs> มาลองดูกันเลย เดี๋ยวนะ มาทุกคน นี่ ขนมจีนเห็นไหม หนาวมากลองกินขนมจีนท่ามกลางหิมะติดลบยี่สิบองศาวันนี้ มาเลย ลุยนี่ขนมจีนน้ำยาจ้าบ้านพี่วอนเด้อ มาสมากินด้วยกัน นี่ไม่มีคนดูแล้วก็จะดูนะ เก็บไปดูตอนเราแก่ก็ได้ครั้งหนึ่งในชีวิตนะทุกคนนะ ต้องลองนี่ หิมะใส่ลงไปเลยว้ายเห็นไปทั่วทีบตัวแดน อืม เลิศมากทุกคน ขนมจีนน้ำยาย่าใช้มือเด้อ ใช้มือนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ ท่ามกลางหิมะ อืม อืม อลังการมาก สุดยอด อืม ดูนี่เลย ตีนไก่เน้นๆแต่จัดไม่ได้เอาไม้มาทุกคน อืม ก็กินได้นะ ไม่แข็ง เพราะว่า มันยังร้อนอยู่ อืม เต้นเฮ้ยหนาว อร่อยมากทุกคน พัดไป ไปกิน ขนมจีนน้ำยาท่ามกลางหิมะติดลบยี่สิบองศา ทำได้ทุกคนเราทำได้ ท้าทายมาก ดูดิ คือมือเย็นเลยแล้วอ่ะ จับหิมะ อืม ตอนนี้ ขนมจีนของเรากำลังแข็งแล้วทุกคน <laughs> เดี๋ยว เริ่มเป็นไข่แล้วเริ่มเริ่มเป็นน้ำแล้ว อืม อร่อยมาก บรรยากาศรอบๆหนาวมาก อืม กระเด็น เปื่อยดีมาก เริ่มแข็งแล้วทุกคน ขนมจีนเริ่มแข็งแล้ว แต่ก็ยังร้อนอยู่นะ อือหือ คือค่ะมันร้อนอยู่ว่าคือดึงขึ้นมาแบบนี้คือเย็นมาก อืม อืม เย็นมาก อร่อยมากด้วย อืม ลูกชิ้นปลา เราจะเอาหิมะใส่ <laughs> อืม มาทุกคน ผัดไปคิดถึงทุกคน อือหือ อย่าหาทำมันทุกคนหิมะมันสกปรกแต่ว่ามันตกมาหลายวันแล้ว เราตักออก เอาข้างในมัน มา รสชาติก็เหมือน เรากิน น้ำแข็งใสอะที่มันเป็นเกล็ดหิมะ อืม แบบนั้นเลยทุกคน อืม แข็ง เริ่มแข็งแล้ว เท้าอะเริ่มแข็งแล้ว อืม กระดูก ถ้าเราล้างมือเราก็น้ำแข็งเอาหิมะมาทำแบบนี้ทุกคนแล้วก็ล้างก็ เรียบร้อย ง่ายมาก อืม สุดยอด เลยสุดบ้านมากเลย สุดยอดเลย อย่าดำดันแบบนะคน ลบยี่สิบ ชิวๆมาก กับขนมจีนน้ำยา เริ่มแข็งแล้วต้องรีบกินค่ะ ให้ทุกคน อืม คำใหญ่เลยคำนี้ อืมหนาว เอาน้ำมูกมาแล้วใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว ขอคำหนึ่ง มันเวลาทุกคนมันเย็นแล้วมันเริ่มแข็ง มันเริ่มแข็งแล้ว หมดแล้ว อีกนิดนึง ติดปาก คือตอนนี้เส้นมันแข็งแล้วทุกคน แข็งโป๊กเลยอ่ะ ไม่ ไม่อร่อยเลย <laughs> น้ำมา คำสุดท้ายทุกคน อืม เหลือน้ำแล้วก็ผักนิดหน่อย อืม เย็นเป็นเป็นไข่เลยเห็นไหม อืม แฮ่หมดแล้วทุกคนเกลี้ยง เก่งมากถือว่าผ่าน เดี๋ยวพัดจะให้ดูบริเวณรอบๆที่พัดมากินนะ แบบ หนาวมากจริง นี่เลยมากินตรงนี้เลย เห็นไหม ตรงนี้เลย เป็น อันนี้เป็นกองฟางกองใหญ่ เป็นฟางที่เขาม้วนเก็บไว้แล้วเขาขายแล้วน่าจะขาย เป็นพันมั้งเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน ใหญ่มาก นี่บริเวณ มีรถวิ่งด้วย คือหนาวมากหิมะเยอะมากดูดิ อร่อยแบบต้นบลูเบอร์รี่มั้ง เออ ไม่ไหวแล้วทุกคน คลิปนี้ก็ พัดทำได้แล้วทุกคน กินขนมจีนท่ามกลางหิมะติดลบยี่สิบ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ นานๆเจอกันทีคิดถึงทุกคนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามเหมือนเดิม ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า เยี่ยมมาก
Let's go.